สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เก๋กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีคำถามสอบถามเข้ามาว่าทำไมเวลาเราฝึกได้ฌานสี่แล้ว เมื่อเราฝึกนั่งในครั้งถัดไปจึงเกิดความนิ่งค่ะ คำตอบนะคะ เราตีความหมายกันก่อนนะคะฌานคือการเพ่งอารมณ์จนจิตใจสงบแน่วแน่ปานีตเป็นฌาน อยู่ในความสงบมากๆนั่นเองค่ะ เมื่อจิตเราสงบนิ่งดิ่งลึกเข้าสู่ฌานที่สี่ลมหายใจไม่มีแล้ว เราก็จะเกิดความสงบนิ่งมากๆ ลึกมากๆ ยิ่งฝึกยิ่งรู้สึกว่ามันนิ่งสงบมัน ลึกมาก แต่ถ้าเราอยากจะ สามารถให้เกิดฤทธิ์ทางใจ เราก็ต้องไปฝึกถอดจิตแยกกาย ให้เกิดฤทธิ์ทางใจเกิดขึ้นนะคะ ด้วยการกำหนดสั่งการกำหนดด้วยความรู้สึกนึกคิดนั่นเอง ก็คือเราต้องจินตนาการหรือใช้ใจกำหนดว่าเราจะไปอย่างไร ออกอย่างไร จะอยู่ในกายหรือจะถอดจิตแยกกาย เราต้องเล่นด้วยการ ฝึก เพ่งกสิณหรือการเพ่งอารมณ์ เพราะว่าเราตีความหมายได้อยู่แล้วนะคะว่าฌานก็คือการเพ่งอารมณ์จนจิตใจสงบแน่วแน่เป็นฌานนิ่งดิ่งลึกสู่ความสงบค่ะ ก็คือเราเพ่งอารมณ์เรารู้แล้วว่าเป็นอย่างไร แต่เราจะต้องรู้จักการกำหนดด้วยนะคะ ว่าเราจะกำหนดให้เราถอดจิตแยกกายไปในภพภูมิไหน เพราะว่าเราจะใช้ฌานที่สี่เมื่อ เราไม่มีลมหายใจเข้าออกแล้ว เราสามารถถอดจิตแยกกายในฌานนี้ได้นะคะ เพราะว่าเวลาเราถอดจิตแยกกายออกไป เราจะไม่สามารถสัมผัสลมหายใจได้แล้ว แต่ในกายสังขารจริงๆของเรายังมีลมหายใจอยู่ หรือบางท่านที่ฝึกได้มากก็จะไม่มีลมหายใจเลยนะคะ ค่ะ จนกว่าจะออกจากฌานลมหายใจถึงจะกลับมาเป็นปกตินะคะ ค่ะ แต่ของอาจารย์ก็จะใช้แบบการทรงอารมณ์ ด้วยร่างกายปัจจุบันยังหายใจอยู่ แล้วก็ถอดจิตออกไปในภพภูมิต่างๆ กายทิพย์ที่เราถอดจิตออกไปจะไม่ต้องใช้ลมหายใจแล้วค่ะ คือเราถอดจิตกายทิพย์ของเราออกไปในภพภูมิต่างๆ ตามจิตเรากำหนดสั่งการนะคะ ก็คือเหมือนที่อาจารย์ได้บรรยายนะคะ วิญญาณ มโน จิต ก็คือ จิตใจนั่นเองค่ะ วิญญาณ ก็คือผู้เห็นหรือผู้รับรู้หรือผู้เห็นนั่นเอง ใจเห็นนั่นเองนะคะค่ะ ความรู้สึกนึกคิดหรือสมองนึกคิดก็คือมโนวิญญาณนั่นเองนะคะ นึกคิดก็คือวิญญาณนึกคิดนั่นเองค่ะ ถ้าเราตีความหมายได้ออกแล้วก็คือสรุปโดยรวมก็คือจิตวิญญาณมโนก็คือจิตใจนั่นเองก็คือใจเรา เราต้องควบคุมจิตของเราหรือใจของเราให้รวมกันเป็นหนึ่ง ก็คือให้เกิดพลังความสงบให้มากขึ้น แล้วก็จะมีฤทธิ์เกิดขึ้นในการที่จะกำหนดถอดจิตแยกกายไปในภพภูมิต่างๆ ได้ต้องใช้ใจหรือจิตของเราเนี่ยกำหนดควบคุมให้กายอีกกายของเราเนี่ยถอดจิตออกไปในภพภูมิต่างๆ ด้วยการจินตนาการใช้ใจจินตนาการให้เป็นนั่นเองค่ะ คือการเพ่งกสิณก็คือการใช้ใจจินตนาการ หรือมโนหรือคิดขึ้นมา ให้ เราสามารถแยกกายออกไปเป็นเหมือนอีกกายหนึ่งของเรา ค่ะ ถ้าพูดถึงในภาษามนุษย์ก็คือการโคลนนิ่งนั่นเองค่ะเราต้องโคลนนิ่งหรือการถอดจิตของเราออกไปอีกกายหนึ่งที่เหมือนเราหรืออาจจะสวยงามกว่าเดิมก็ได้ด้วยจิตเรากำหนด ให้ตามบารมีของเราที่เราฝึกได้บารมีของเราจะสามารถกำหนดให้กายเราสวยขนาดไหนก็ได้ในการถอดจิตแยกกายออกไปค่ะ เราก็ ต้องกำหนดจิตในการที่จะถอดจิตแยกกายออกไปถ้ายังเล่นไม่เป็นก็สามารถเล่นในกายเราก่อนกำหนดจิตหรือคิดว่าเราตัวเท่ามดเลยเราเข้าไปในเส้นเลือดเราก็จะพบเฮโมโกลบินเราก็จะไต่ไปตามเส้นเลือดก่อนเราก็จะเริ่มเห็นนะคะเราก็จะเริ่มเห็นเส้นเลือดของเรา เป็นเม็ดเล็กๆเยอะแยะไปหมดแล้วเราก็จะไต่เข้าไปตั้งแต่หัวใจ ตับไตไส้พุงไต่ลงไปจนถึงเท้าเราก็จะเริ่มเห็นตั้งแต่โครงกระดูกเห็นแต่ตัวเราหัวใจของเราตรงไหนบ้างของเราสึกก่อนหรือว่าตรงไหนของเราบ้างที่ มีแผล มีอะไรบ้างที่อยู่ในตัวเราเราก็จะเห็นทั้งหมด ค่ะ เมื่อเรารับรู้แล้วเราเห็นแล้วเราก็ลองกำหนด นั่งในกายเราก็ได้แล้วพิจารณาเรื่องอสุภกรรมฐาน และลองเล่นนอกกายบ้างกำหนดจิตว่าเราโคลนนิ่งตัวเองออกมาอยู่ข้างหน้าเรา ค่ะพิจารณามองเข้ามาในตัวเราเหมือนตัวเราอีกตัวหนึ่งกำลังมองหน้าเรานั่นเองมองหน้าตัวเองแล้วพิจารณาตั้งแต่ ถอด ผมถอดหนังศีรษะ อ่าถอดออกมาจนเห็นเลือดจนเห็นโครงกระดูกอ่าเราก็ถอดออกไปจนหมดเป็นการฝึกอสุภกรรมฐานก่อนในขั้นต้นเมื่อจิตเราฝึกได้จนเกิดตัวรู้แล้ว เราสัมผัสและเกิดปัญญาเกิดขึ้นในการที่เราไม่ยึดติดในกายสังขารแล้ว เราก็นำไปฝึกกำหนดจิต ไปฝึก ถอดจิตขึ้นไป หาองค์พระพุทธเจ้าเพื่อจะไปกราบพระองค์ท่าน ค่ะหรือในขั้น ถ้าเรายังไปไม่ไม่สูงได้เพราะจิตของเราอาจจะยังฝึกใหม่ๆ ค่ะเราก็ ฝึกฌานให้คล่องก่อนก็ได้และการควบคุมด้วยการกำหนดจิตสั่งการความสงบจะทำให้เราสามารถถอดจิตแยกกายไปในภพภูมิต่างๆได้ด้วยฌานนั่นเองค่ะค่ะแต่หลายท่านที่มีปัญหาก็คือทำไมไม่สามารถถอดจิตแยกกายได้เพราะคนส่วนใหญ่เวลาฝึกก็จะฝึกในการฝึกสมาธิพื้นฐานธรรมดาทั่วไปคือทำให้จิตสงบ อย่าถอดจิตออกนะต้องปล่อยวางนะต้องวางนะเวลาฝึกก็เลยทำให้เราติดในส่วนตรงนี้เพราะว่าเราจะนำมาฝึก ในการถอดจิตแยกกายเราจะวางก่อนไม่ได้ถ้าเราวางก่อนทำให้จิตสงบนะ ไม่ต้องไปนึกคิดเรื่องอะไรนะ อ่าไม่ต้องส่งจิตออกไปข้างนอกนะเราต้องปล่อยวางนะเราต้องตัดให้ได้นะเราต้องวางเมื่อเราทำจิตมาฝึกมาแบบนี้เราก็จะติดในสิ่งที่เป็นแบบนี้เราจะไม่สามารถกำหนดจิตหรือถอดจิตแยกกายออกไปได้เพราะเราไปวางก่อนเราไปตัดก่อนเพราะว่าการถอดจิตแยกกายหรือทำให้จิตมันเกิดฤทธิ์เราจะต้องพร้อมเสมอในการที่จะใช้จิตถอดจิตแยกกายไปในภพภูมิต่างๆเพื่อไปรู้ไปเห็น ไปรู้ ไปเห็นในภพภูมิต่างๆไปรู้ไปเห็นในกฎของกรรมไปรู้ไปเห็นจนเกิด ตัวรู้ในภพอดีต ในภพปัจจุบัน ในภพอนาคตว่ามันมีจริงสัมผัสได้จริง โลกของวิญญาณ โลกของเทพ ของผี นรกภูมิ สวรรค์ บาดาล และจักรวาล พิภพต่างๆ มันมีจริง ในภูมิต่างๆ นั้นมีจริงค่ะ ในภพของพระอริยะมีจริงค่ะ นี่แหละเป็นตัวทดสอบได้ว่าถ้าเราไปตัดก่อนวางก่อน เราทำจิตไม่ถูก เราก็จะไม่สามารถออกไปได้ เพราะว่าการตัดการวางก็คือเราวางทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่เอาอะไรแล้วนั่นเอง เราต้องทำจิตให้สงบที่สุดเพื่อรองรับในการที่เราจะถอดจิตแยกกายออกไป ด้วยการกำหนดจิตสั่งการ กำหนดนึกคิด ใช้มโนวิญญาณนึกคิดค่ะ ใช้ใจนึกคิดนั่นเอง นึกคิดกำหนดเลยว่าสั่งการจิตของเราว่าให้จิตอีกร่างหนึ่งของเราที่ถอดออกไป คนนิ่งออกไป ข้างหน้าของเราเนี่ยที่ถอดออกจากกายเราเนี่ย ให้เราไปในภพภูมิต่างๆ อ่ะ อาจจะไปที่ ชั้นของจาตุมหาราชิกาก่อน แล้วก็ไป กราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปหาองค์พระปฐม ไปหาพระเกจิดังต่างๆ ดูซิเราจะสัมผัสเห็นไหมค่ะ หรือ ใครที่เราเคยรู้ว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว เราอยากไปช่วยเขา อยากไปแผ่เมตตาให้เขา สังเกตดูซิ หรืออาจจะถอดจิตแยกกายมองรอบๆตัวดูซิว่าเราเห็นวิญญาณเห็นเทพที่เขาอยู่รอบๆตัวเราหรือไม่ ถ้าเราเห็นเราให้เราแผ่เมตตาเจริญเมตตาจิตให้มาก การใช้พรหมวิหารสี่แบบอัปปมัญญา คือการใช้ พรหมวิหารแบบไร้พรมแดน ส่งแผ่เมตตาแบบไม่มีชนชั้น ไม่แบ่งว่าเขาเรา เราแผ่ให้หมดทุกดวงจิตให้ได้รับบุญกุศลอย่างที่เราได้รับ ที่เราปฏิบัติมาให้เขาได้ มีโอกาสได้รับบุญกุศลเหมือนเช่นเรานะคะ ค่ะ มันเป็นความเมตตาแบบไร้พรมแดน จิตเราจะยกระดับไปสู่ที่สูงได้ง่าย มันเป็นเคล็ดลับที่อาจารย์ใช้ประจำเมื่อใดที่ ทุกพระองค์ทุกท่านได้รับแสงทองจากเราส่งไปครอบคลุมทุกดวงจิต เมื่อเขาได้รับเราจะรู้สึกซาบซ่านเบาเย็นสบายนั่นคือเขาได้รับแล้ว ได้รับบุญจากเราแล้ว เราก็จะรู้สึกรับรู้ได้ แล้วเราก็จะได้ยินคำอนุโมทนาบุญหรือเขาก้มกราบ หรือเขามาอนุโมทนาบุญกับเรา บารมีเราจากที่เราฝึกปกติได้เท่านี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง มันจะทำให้เราไปเร็ว จิตเราก็จะยกระดับไปสู่ที่สูงได้เร็ว เพราะความเมตตา หรือการหมั่นเจริญเมตตาแบบไร้พรมแดนนั่นเองค่ะ ถ้าใครทำได้อย่างที่อาจารย์บอกก็จะต่อยอดไปได้เร็วมากค่ะ ก็นำไปฝึกไล่ฌานเข้าออกฌาน หนึ่ง สี่ สอง สาม สาม สี่ สาม สอง สอง หนึ่ง อ่า สอง สาม สอง สี่ อ่า เราก็ฝึกให้ให้ ชำนาญด้วยการทรงอารมณ์เดิม นึกคิดแล้วก็ ต่อยอดเข้าไปก็จะโดดเข้าไปได้เลย เวลานั่งเราอยากให้ได้ฌานสี่เลย เราก็ทรงอารมณ์เดิมว่าเราเคยได้ฌานสี่ไม่มีลมหายใจเข้าออก เราก็สามารถโดดเข้าไปในฌานสี่ได้ เราจะเข้าฌานที่สอง เราก็กำหนดว่าหูดับ เราเคยได้มาแล้ว ไม่ไม่มีการพุทโธเราเคยได้มาแล้ว เราก็โดดเข้าไปสามารถต่อยอดเข้าไปได้ทันที สมมุติฌานสาม แสงเกิดที่หน้าผาก สัมผัสได้ เรานึกได้ เราจำได้ว่าแสงมันเกิดแบบนี้ แค่เรานึกแค่เราคิด เราก็โดดเข้าไปในฌานสามได้เลยค่ะ มันง่ายมาก ตัวล็อกแข็งเป็นยังไง เรานึกเราคิด เราก็จะเกิดฌานสามเกิดขึ้น ตัวล็อกแข็งต่อยอด แล้วก็เลื่อนสลับไปได้โดยอัตโนมัติด้วยการทรงอารมณ์เดิม หรือการทรงอารมณ์ของฌานในแต่ละฌานนั่นเอง ถ้าฝึกเล่นบ่อยๆจะเกิดความชำนาญ เราก็จะสามารถกำหนดนึกคิดตอนไหน เราก็จะสามารถทำได้ทันทีโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ค่ะ ลองไปฝึกเล่นดูนะคะ เมื่อใครเล่นได้แล้วก็จะเกิดความอัศจรรย์ใจในการฝึกปฏิบัติในพระธรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ฌานในพระกรรมฐาน สี่สิบ กอง ในการเจริญวิปัสสนาญาณนะคะ ก็จะเกิดทำให้เราเข้าไปถึงอริยสัจได้ง่าย เป็นตัวประคองจิต เพราะว่าการฝึก ฌานก็ยังสามารถนำไปฝึกกสิณหรือ พระกรรมฐานให้เราเกิดความชำนาญเกิดขึ้นในหลายๆด้านนะคะ มโนวิญญาณของเราเนี่ยมันมันรวดเร็วมาก เพราะเราไปในภพอื่นๆ เราไม่ได้เอาร่างกายเราไป เมื่อเราสิ้นไปเราก็เอาวิญญาณ ก็คือจิตของเรานั่นเอง มโนวิญญาณที่เราสะสมความดีความชั่วติดตัวเราไปในภพภูมิต่างๆนะคะ ในภพภูมิใหม่ไปเกิดใหม่ ในภพภูมิที่เราได้สร้างบารมีมา เหมือนตามจิตปรารถนานะคะ ค่ะ และ อาจารย์ก็จะเน้นนะคะว่า ฌาน ถ้าใครฝึกได้ก็จะไปได้เร็ว ฌานก็คือการเพ่งอารมณ์จนเกิดจิต ของเราเนี่ยสงบแน่วแน่ดิ่งลึกลงไปจนเป็นสมาธิหรือเป็นฌาน ที่สงบมากๆ เมื่อจิตของคนเราสงบมากๆ จะทำการสิ่งใดก็จะสำเร็จด้วยดีทุกประการค่ะ บางคนไม่เข้าใจนะคะว่าความสงบคือต้องวางหรือต้องตัดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่นะคะ ความสงบก็คืออารมณ์ของเราสงบปราศจาก อารมณ์ต่างๆที่มาครอบงำในจิตเราขณะนั้นๆนะคะ แต่ถ้าเราประคองจิตของเราให้เกิดความสงบได้ทุกขณะจิต เมื่อเราประคองอารมณ์ของเราให้เกิดความสงบได้ทุกขณะจิต เราก็จะสามารถควบคุมในสิ่งต่างๆ ให้เกิดขึ้นได้ตามจิตปรารถนาเราได้นะคะ แต่หลายๆท่านหรือคนส่วนใหญ่ที่ยังไม่รู้แนววิธีการในการฝึก อาจจะควบคุมอารมณ์ให้เกิดความสงบยังไม่เป็น อาจจะไปตัดก่อนวางก่อน คือบางครั้งการที่เราจะฝึกควบคุมสิ่งใดให้เกิดฤทธิ์ เราจะไปวางก่อนตัดก่อนไม่ได้นะคะ ถ้าเราวางก่อนตัดก่อน จิตเราก็จะไม่สามารถที่จะควบคุมในสิ่งต่างๆได้ เพราะคนที่ตัดแล้ว คนที่วางแล้วก็จะอยู่กับตัวหรืออยู่นิ่งๆอยู่กับที่ค่ะ ก็จะไม่คิดไม่นึกนั่นเอง แต่ถ้า เราฝึกให้เกิดความสงบ นั่นหมายถึงว่าเราประคองอารมณ์หรืออารมณ์ของเราให้อยู่ในความสงบนิ่งให้ได้มากที่สุดค่ะ นะ ตรงนี้ก็จะเกิดบารมีเกิดขึ้น ความคิดนึกมีไหม ต้องมีนะคะ เพราะว่าหนึ่งเราจะใช้การถอดจิตแยกกาย บางคนบอกว่า เรานั่งสมาธิ ทำไมเราถอดจิตออกไปไม่ได้ อ่า ก็เพราะว่าหามีบางคนสอบถามเข้ามานะคะว่าเวลานั่งสมาธิได้ฌานสี่แล้ว ทำไมจิตมันสงบลึกมาก ไม่สามารถไปต่ออย่างอื่นได้เลย ในครั้งถัดๆไป อ่า ตัวนี้แหละเช่นกันค่ะ ก็คือเขาอาจจะยังไม่เข้าใจในการฝึกเท่าไหร่ แต่การฝึกมันได้ฌานสี่ แต่ยังไม่รู้วิธีการว่าจะต้องถอดจิตแยกกายออกไปยังไง ค่ะ ง่ายๆนะ เราอย่าเพิ่งไปตัดหรือไปวางก่อน ถ้าเราตัดหรือเราวางก่อน ก็หมายถึงว่าจิตเราไม่เอาอะไรแล้ว พอไม่เอา มันก็จะไม่ถอดจิตหรือไม่ทำอะไรให้มันเกิดฤทธิ์เกิดเดช เพราะมันจะหยุดอยู่กับที่ ตัดอยู่ ตัดสิ่งทุกอย่างออกไปในจิตเราก็จะเกิดแค่ความสงบเท่านั้นค่ะ เราต้องใช้ความสงบมาให้เกิดประโยชน์ในการฝึกต่อไปในขั้นสูงนะคะ ค่ะ โดยการที่เราจะต้องกำหนด จิตของเรา ที่จะไปในภพภูมิต่างๆ อาจจะกำหนดจิตเดินออกไปข้างใน อาจจะกำหนดจิตเดินออกไปข้างหน้าเราเพื่อเพ่งหรือดูในกายเราเพื่อพิจารณาเรื่องอสุภกรรมฐานให้เกิดปัญญา หรือจะเข้ามาในตัวเรากำหนดว่าตัวเราเป็นเหมือนมดเล็กๆไต่เข้าไปในเส้นเลือดแล้วไปดูทั่วทุกร่างกายเรา เราอยากรู้ว่าโครงกระดูกเราเป็นแบบไหนก็ทะลุทะลวงเข้าไป เราก็จะสัมผัสได้ด้วยจิตกำหนดสั่งการนะคะ เพราะว่าการที่เราจะฝึกต่างๆ เราไปตัดไปวางก่อนไม่ได้นะคะ ถ้าเราไปตัดไปวางเราจะไม่สามารถที่จะกำหนดจิตฝึกถอดจิตไปในภพภูมิต่างๆ ไม่ได้ฝึกกำหนดว่าให้เราถอดจิตออกไปเพื่อจะเพ่งอสุภะไม่ได้ ถอดจิตออกไป ที่จะเข้าในตัวเรา หรือมุดเป็นตัวเล็กๆเข้าไปที่จะดูโครงกระดูกในกายเรา ตับม้ามไตหัวใจเป็นยังไงเราก็จะไม่รู้เพราะเราไปตัดไปวางก่อนค่ะ เราต้องรู้วิธีตัดนะคะ เราจะต้องฝึกอีกแบบหนึ่งที่เราจะต้องตัด เมื่อเราฝึกอีกแบบหนึ่งเราควรจะต้องยังไม่ต้องตัดหรือวาง เราจะต้องฝึกให้เกิดแค่ความสงบควบคุมอารมณ์ให้เราอยู่ในความสงบให้ได้ แล้วเราก็จะฝึกต่อยอดออกไปได้ถูกต้องถูกวิธี เราต้องดูนะว่าเราจะฝึกในแนวไหน วันนี้เราจะฝึกเรื่องวิปัสสนากรรมฐาน หรือการฝึกจิตละเอียด เราจะใช้ในการฝึก ให้ตัดอารมณ์ หรือ การวาง การปล่อยวาง นั่นแหละถึงจะถูกต้องนะคะ การพิจารณาธรรมะแล้วมาฝึกให้จิตเราปล่อยวาง หรือวาง อภัยเมตตาทาน จนความรู้สึกหรือจิตของเรา มันไม่รับรู้มันไม่เอาอะไรแล้ว มันอยู่ในความว่างความสงบความนิ่ง ด้วยการปล่อยวางนั่นเองนะคะ ค่ะ ไม่คิดไม่นึก ก็จะอยู่กับจิตเรา อยู่กับตัวเรา ทรงอารมณ์ให้อยู่ นิ่งที่สุด ว่างที่สุด เพื่อเป็นการสะสมบารมีเกิดขึ้น ค่ะ แล้วก็ แผ่เมตตา ถวายบุญ กรวดน้ำก็จะเกิดบารมีเกิดขึ้นในระบบจิตของเรา เกิดปัญญาที่เราสามารถควบคุมได้ แต่ถ้าเราจะฝึกเล่นฤทธิ์ประกอบกับการฝึกปัญญา เราก็ต้องอย่าเพิ่งวางนะคะ ค่ะ เราต้องให้เกิดความสงบให้มากที่สุดแล้วกำหนดจิตพิจารณาหรือจินตนาการว่าเราถอดจิตแยกกายไป เราก็จะสามารถถอดจิตแยกกายออกไปได้เมื่อเราฝึกเล่นบ่อยๆจนเกิดความชำนาญนะคะ ตัวนี้อาจารย์ก็ฝากเป็นเคล็ดลับแล้วก็เทคนิคนะคะ เพิ่มเติมค่ะ ค่ะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ก็บรรยายยาวมากแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังและผู้ที่สอบถามเข้ามาเกิด ประโยชน์ต่อท่านได้บ้างนะคะ ขอให้ทุกท่านและท่านได้นำไปฝึกปฏิบัติให้เกิด เข้าถึงเร็วสำเร็จได้โดยเร็วเกิดตัวรู้ ก็ขอขอบคุณคำถามนะคะ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะ เกิดประโยชน์ต่อทุกท่านได้มากในการที่ติดปัญหาในเรื่องการฝึกปฏิบัติ แล้วเกิดความสงบนิ่งแล้วถอดจิตแยกกายออกไปไม่เป็นก็ถ้าได้ฟังคลิปนี้ก็ลองนำไปฝึกดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วกลับมาพบกับอาจารย์เก๋กับคำถามดีๆในเรื่องการปฏิบัติ Six Sense ร่างเปิด แล้วก็ถามตอบอีกในหลายๆคำถามนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย